ว่าแค่สั่งซื้อ ก็คงไม่หมดเท่านี้ แต่ว่าชุนี้ ตกกุ้งจ่ายไปห้าพัน
เย่จบแล้วใช่ไหม
น้องกูไม่ค่อยเหมือนเดิมละ
อืม
เย่
ทำนองไม่ค่อยเหมือนเดิม ก็แล้วแต่อารมณ์ ก็เป็น feel ที่มันแต่งเพลงแบบ Amazing อะเนาะ
อืม
feel ที่คนมันแต่งเพลง Amazing
อืม
คนที่แต่งได้คือจะเป็นคนที่ มี ไอ คิว อี คิว ที่ดีเท่านั้น ที่แต่งเพลงสดได้
อืม
เพราะว่าชูตี้เป็นลูกของแม่แม่มิเชลค่ะ แม่มิเชลสอนชูตี้เสมอว่า
อืม
ให้แต่งเพลงตกกุ้ง ตั้งแต่ที่ชูตี้ขึ้นไลฟ์มา แม่ร้องเพลงนี้ สามสิบสี่สิบรอบไม่เหมือนเดิมสักครั้งค่ะ เปลี่ยนทำนองกับเนื้อนิดนึงค่ะ
ไม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้ว เย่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 
ไม่แคร์หรอก Happy birthday to you Single bell Single bell Single all
เออ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง ก็แล้วแต่นะ
อืม
มาดามชูตี้อ่ะ ก็ไม่ได้แคร์หรอก
อืม
แม่ยังอยู่
จริงเหรอ
ตกกุ้งวันนี้ ไม่เหมือนตกกุ้งวันนั้น แม่ยังอยู่หรอ แม่ไปนอนเถอะ คนนี้เลย ชื่อว่าอเล็ก จริงๆแล้วน้องชื่อปายค่ะ
ไม่ใช่คนนั้นคนนั้น
มึงซื้อปายบอก แล้วผู้ใดซื้อเทง
ฉัน บ่รู้คือกัน
แล้วไปซื้อไป
ฉัน
อ่ะ ไปติดตามน้องอเล็กมาเลยค่ะ จริงๆแล้วน้องชื่อว่าเปือกค่ะ
เบือก เบือก
พี่ก็จำได้เนาะ
อืม
กูจำได้ตัว
เบือกหนองบัว
จริงๆแล้วน้องชื่อว่าเบื้องหนองบัวค่ะ อืมยังนี่ อ๋อ ติดตามน้องมาเลย ค่ะ ถ้าไม่ติดตามน้อง น้องจะไปเล่น
เรื่องอะไรครับ
ซีรีส์กอมแล้วนะคะ
อืม
รู้จักไหม
อ่าลองเล่นไหมสักเรื่องเรา
มึง ในภาพฉันมันมีแต่แบบหลวงพ่อกับเนนน้อยอะ <laughs>
นี่น่าอยากขี่ไก่อะ
ฉันทำไม่ได้หรอก เรื่องซีรีส์กล้องอะไรต่างๆซึ่งก็ไม่ค่อยแคร์หรอก
อืม ใช่แม่มาไม่แล้วเหรอ
ฮะตกกุ้งวันนี้แม่ไปนอนเถอะนะแม่ทำงานมาก็เหนื่อยแล้วทั้งวัน มาเลยค่ะแคปค่ะแคปแล้วก็ไปกลับด้านเองนะคะเพราะว่าชุตตี้ก็ทำไม่เป็นหรอกนะถ้าหันไปทางนั้นก็จะเห็นมะม่วงหาวมะนาวโหโอเคพอพอละพอละ
อืม
แล้วก็ไปเอามาไป
อืม
เท่งเท่งเท่งเอาใส่ก่อนเหมือนเดิมหนาก้นขาฟังเดี๋ยวมึงเอาใส่ก่อน
เออดังเลยอ่ะ
เท่งนะคะเท่งเนี่ยเคยร้องเพลงนี้กับชูตี้ถ้าใครเคยฟังฟังค่ะ
เปิดเสียงก่อน
ไอ้กับปาบ่ได้ให้ปาเมียไอ้กับปาบ่ได้โอ้แม่สามใบน้องนั้นดีทั้งสองอยากให้เจ้าสองคนเป็นดองอยากให้เจ้าเอิ้นเอ้ยเอิ้นน้องคงสุขสมปองหัวใจอายละ
กดตะกร้าค่ะ
ละอยาว่าสันว่าสีว่าอายบ่ดีคิดมีเมียสองบ่ได้หลายใจแต่หลายคนเหียบห้องเหียบห้องเอ้ยเหียบห้องเหียบห้องอยากได้อายแล้วก็ไปเป็นผัวบ่ได้คิดตัวแต่หัวใจต้องการโอ้แม่ตาหวานสองคนเข้าใจอยากมีเมียหลายมันผิดบ่มันผิดบ่
กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าก่อนเดี๋ยวปิวกดตะกร้าก่อนเดี๋ยวปิวกดตะกร้าก่อนเดี๋ยวปิวนะคะตอนนี้หนึ่งออเดอร์เหมือนเดิมเลยหนึ่งออเดอร์เหมือนเดิมเลย
ถามว่า
นี่ค่ะแคปค่ะ
เตรียมน้ำเย็นๆคอยมา
นี่ค่ะนี่คือช่องของ
น้องปาย
น้องเท่งค่ะอันนี้อย่างเนี่ย
ผมว่าอืมกระแลกตอบแตกชอบบอลสักสองแสงผมว่าอืมไถหน้าไปสองแสงได้ดอกไปไปกองแกมผมว่าอืม
มึงก็บอกใส่เพลงมึงลองเองแค่ยังหาเพลงมาพอบ่หาเพลงมาเจอ
เมา
ผมว่าอืมกระแลกตอบแตกชอบบอลสักสองแสงผมว่าอืมไถหน้าไปสองแสงได้ดอกไปไปกองแกมผมว่าอืมว่าเนี่ยอยู่กลางแดดว่าจังได้บ่แสง ไอ้ปากเมียไอ้กับปาก
กดตะกร้าครับ
แม่คงจะหลับแล้วเนาะกดตะกร้าค่ะ
คนเป็นดอง อยากให้เจ้าเอิ้นเอ้ยเอิ้นน้อง คงสุขสมปองหัวใจอ้ายละอายละอย่าว่าสันว่าสิว่าอ้ายบ่ดีคิดมีเมียสองบ่ได้หลายใจแต่หลายคนเรียกฮ้อง
อย่าว่า
เรียกฮ้องเอ้ยเรียกฮ้องเรียกฮ้อง อยากได้อ้ายแล้วก็ไปเป็นผัว
บ่ได้คิดซัว
ดอยคิดซั่วแต่หัวใจต้องการ
บ่ได้คิดชั่วแต่หัวใจต้องการ โอ้แม่ตาหวานสองคนเข้าใจ อยากมีเมียหลายมันผิดบ่ มันผิดบ่
แต่ฟ้าก็ส่งไอมาพร้อมติดเมียไอมาหนึ่งคน น้องต้องทน
ขัดใจตัวเอง
ขัดใจ
ขัดใจตัวเองอุ้มลูกผูกเต้าน้องก็เอาบ่ยำเกรงว่าแต่ไอเองสิว่าจังได้ เดี๋ยวเสียงเสียงกูบ่ฮอดไปเลย <coughs> สองเฮาฮักกันแต่เมียไอ้นั่นกีดกันเฮาสองให้ป้าเมียมา
มาอยู่กับน้อง
มาอยู่กับน้อง
มาอยู่กับน้องสู้ลองเองซะ
แต่งงานกับน้อง
มึงลองเองเลย กูจำเนี่ยบ่ได้ดอก
แต่นะคน
เธอนะคนดี
อืมฮักอ้ายส่ำใด
ฮักอายฮักหลายแต่ต้องทำใจสถานะบ่มี
โอ้
ถ้าปะ
ถ้าไปรีบมา
ถ้าปะเรียมาทันที
หัวใจดวงนี้
มึงลองเอง ระยะว่าสั้นว่าสิ
อืม
แก๊งน็อตหลุดปะเอ้า กูเลยก็หัวมึงเคยส่อง
คืออะไรน็อตหลุด
น็อตหลุด
น็อตบอกว่าได้แต่ที่มึงส่อง
อืม เปลี่ยนท่อ ตอนประกอบน็อต
ตกกุ้งอีกตกกุ้งอีก
น็อตเดีย
โนจ้าชูตี้จะลงไลฟ์แล้วเพราะว่าชูตี้
เราจะบินแล้ว